nongki solarcell nongki solarcell มาติดพลังงานแสงอาทิตย์ ที่บ้านหนองกวางทอง จังหวัดบุรีรัมย์ครับอำเภอหนองหงส์ พลังงานแสงอาทิตย์จาก nongki solarcell ครับมาทำระบบน้ำหยด เป็น ซัมเมอร์ส สูบน้ำลึกเจาะลึกกี่เมตรครับพี่ผู้หญิงครับ
พี่เจาะลึกจักเมตร น้ำเขาเจาะเท่าไหร่
แปดสิบเมตรเจาะลึกน้ำแปดสิบเมตรนะครับนะ อันนี้เป็นบ่อที่ห้าหรือบ่อที่สี่นะครับเพราะพี่เขาไม่มีน้ำเลย
บ่อที่สามจ้ะ
บ่อที่สามใช่ไหมครับทีนี้พลังงานแสงอาทิตย์ก็เรามาติดตั้ง แล้วแต่เมื่อวานนี้แล้วพอดีเรามาทำน้ำแล้วน้ำก็ไม่ขึ้น เราก็เลยเอาตัวแปลงระบบอีกแบบอีกแบบนึงมาใส่ให้ก็เลยเฮกันเลยครับผม น้ำขึ้นเลยครับอันนี้ตู้แปลงพลังงานของเรานะครับ พลังงานแสงอาทิตย์จาก nongki solarcell ครับผม พี่เขาทำพวกพริกน้ำหยดนะ ปลูกเกษตรขายเขาเรียกว่าสี่มุมเมืองหรือตลาดไทยนะครับส่งเป็นเกษตรพอเพียงครับไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพนะครับสองคนผัวเมีย ส่งลูกเรียน แล้วก็ทำเกษตร นี่ครับสุดยอดพลังงานแสงอาทิตย์จาก nongki solarcell ครับพี่เขาจะสูบน้ำ เพื่อลงไปในบ่อเพื่อพักเพราะว่าพี่เขาใช้เครื่อง เอ่อดูดน้ำตัวนี้ก็คือดูดน้ำได้ไหมได้แต่ว่าท่านก็บอกว่า กินน้ำมัน แล้วก็น้ำออกไม่เต็มท่อเพราะว่ามันดูดได้แค่แปดเมตร ทีนี้ ซัมเมอร์ส เราลงประมาณประมาณสามสิบกว่าเมตรหรือสี่สิบเมตรสามสิบกว่าเมตรครับน้ำออกเต็มท่อไหมครับพี่
เต็มครับ
เป็นไงถูกใจสู้เครื่องนี้ได้ไหม
โอ้ยสู้ได้อยู่แล้ว เต็มร้อยเลยเนี่ย
เต็มร้อยไหม
ครับ
โอ้โห
ตัวนั้นมันออกแค่หน้านิ้วมันออกครึ่งท่อเอง
อ๋ออันนี้อันนี้อดพี่อุดดูดิอุดมือด้วยครับผม
แต่ตัวนี้มัน ตัวนี้มัน แรง
แรงไหม อ่าสามารถทำน้ำหยดได้ที่ผมไปทำอยู่ที่ชัยภูมิหรือทำไปที่อยู่ที่อ่าตากตากฟ้า เขาก็ทำเป็นน้ำน้ำหยดกันอ้อยน้ำหยดก็มี
แต่น้ำผมมันจะมีตะกอนผมต้องพักบ่อ
นี่ อ่าพักบ่อคือเป็นเกษตรเขามีความรู้เกี่ยวกับการเกษตร อ่าไม่ลดโดยตรงเพื่อต้องการพักน้ำ ไว้ในไว้ในบ่อเพื่อต้องการลดตะกอนเนาะหินปูนใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นไงน้ำออกเขาว่าถูกใจเป็นไงบ้างพี่
ถูกใจครับ
ถูกใจไหม
สมราคา
สมราคาไหม
ครับสมราคา
สู้เครื่องปั่นไฟได้ไหม
สมราคาครับ
<laughs> ทำไมมีช่างเขาบอกว่าแถวนี้เขาบอกว่า ซัมเมอร์ส สูบน้ำไม่ได้โซลาร์เซลล์
ครับ โซลาร์เซลล์สูบน้ำไม่ได้เขาบอกมา
อ่าคนแถวนี้บอก
ครับ
โอ้โหเบก
เขาว่าไม่มีเจ้าไหนจะทำได้
ครับ
เขาต้องใช้พวกปั๊มชักพวกไอ้ปั๊มหอยโข่งประมาณนั้นเขาว่า
ครับ
แต่ แต่เพิ่งเห็นโซลาร์เซลล์น้องกีนี่แหละ ทำซัมเมอร์ส
<laughs>
ในน้ำออกได้ขนาดนี้
เป็นไง สมว่าผมขี้คุยไหม
ครับ
<laughs>
ที่คุยแต่ทำได้ ไม่ถือว่าคุยถือว่าพูดจริงทำจริง
ขอบคุณมากเลยครับอันนี้บ้านอะไรพี่บ้าน
บ้านหนองกวางทองครับ
ตำบล
ตำบลสักแก้วอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์
อำเภอ อ๋อสระแก้วไม่ใช่อรัญประเทศไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่อำเภอครับนี่เป็นอำเภอสระแก้ว
อ๋อ อ๋อแล้วหนองหงส์ล่ะ
ตำบลสระแก้วขึ้นอำเภอหนองหงส์พูดผิด
อ๋อเขาว่าบุรีรัมย์ตามน้ำกินไม่ต้องแล้วตอนนี้
อื
มีโซลาร์เซลล์ nongkiมาติดตั้งให้
น้ำใต้ดินมี ครับ ถ้ามีโซลาร์เซลล์เยี่ยม
<laughs> อย่าลืมหาลูกค้าให้ผมด้วย ถ้าดี
ครับครับ
ถ้าไม่ดีโทรไปด่าผมด้วย
เออ บ้านก็รู้อยู่ตรงไหน
<laughs> เบอร์โทรศัพท์คุณพี่ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าศูนย์สามหนึ่งศูนย์ห้าแปด
ครับ อ่า
ชื่อบุญนาคครับ
บ้านเลขที่
หนึ่งสองเจ็ด บ้านหนองกวางทอง ตำบลสักแก้ว อำเภอหนองหงส์
ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์
มีลูกค้าโทรมาช่วยแนะนำหน่อยหน่อยนะพี่นะ
ครับผมครับ
ช่วยแนะนำหน่อยเออมันดีไหม
ครับครับ
หนึ่งไม่เก็บเงินก่อน
ไม่
สองไม่ต้องมัดจำ
ผมยังไม่ได้จ่ายเงินสักบาทเลยนี่ มีแต่เถ้าแก่ซื้อเอ็มร้อยมาเลี้ยง
<laughs> เออดีครับ มีที่เดียวในประเทศไทยครับ ไม่เคยขอเงินลูกค้าก่อน
ครับ
เพราะว่าเราไม่ต้องกลัวโดนหลอก
ครับ
จ้ะเขาบอกสูบน้ำไม่ขึ้น ผมก็เอามาเปลี่ยนมาอีก
อืม
ขึ้นจนได้
ครับ
อะไรจะสู้มนุษย์ยาก มนุษย์เก่งที่สุดในโลก แต่ว่าผมจะหายตัวไม่ได้แค่นี้เอง <laughs> พลังงานแสงอาทิตย์เราก็ชอบคุยเล่นกับลูกค้าเนาะแต่nongki nongkiนะจะได้เปรียบลูกค้านะ ตรงไหนรู้เปล่าพี่ ไม่ต้องจ้างลูกน้องเยอะจ้างมาสองคนพอ ให้เจ้าของบ้านช่วยด้วย ค่าแรงถูกลงเยอะเลย <laughs> ไม่พี่ ต้องให้พี่มีความรู้เกี่ยวกับการ
แม่น
กู้ ซัมเมอร์ขึ้นมาใช้งานด้วย ต้องมีการดูแลด้วยเนาะครับเนาะไม่ว่ากันเรื่องใช้พี่แล้วไม่ว่ากัน
ผมช่วยเต็มที่
อ่านี่ครับ อ่าไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับนะไอแบตเตอรี่ที่เรามีนี่ เราจะให้พี่เขาใช้ไฟกลางคืน ไฟกลางคืนนี่จะมองเห็นประมาณสองกิโลครึ่งนะก็คือติดเองอัตโนมัติ นี่ช่างกำลังเดินระบบสายไฟนี่ครับ เดินระบบสายไฟไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะ สามารถใช้ดูทีวี ใช้สว่านหัวแรงพร้อมกันโดยไม่ต้องดับเครื่อง
ครับ
นะครับพลังงานแสงอาทิตย์จากnongki solarcellครับดูครับตู้ยังไม่ได้เขียนชื่อเลยครับผม
อืม
ศูนย์ สี่ สี่ หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง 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 จากnongki solarcellเป็นไงพี่ โอเคคุ้มไหมคุ้มไหมคุ้ม
คุ้มครับ
<laughs>
คุ้มครับ เยี่ยมสุดยอดเลย
สุดยอดพลังงานแสงอาทิตย์จากnongki solarcellครับผม ที่แน่ๆไม่ต้องกลัวโดนต้ม
ใช่
และไม่ต้องไม่ต้องกลัวแพ้เครื่องปั่นไฟ
ครับครับ
ศูนย์ แปด แปด สาม ห้า สอง ศูนย์ เก้า แปด เก้าจากnongki solarcellครับ จังหวัดบุรีรัมย์ตำน้ำกินครับผมสวัสดีครับ